zorofootball วันนี้จะพามาวิเคราะห์กันในฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ คู่ระหว่างเฟเนร์บาห์เช่ครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอลันยาสปอร์ครับ มาอัปเดตความพร้อมครับ สำหรับเจ้าบ้านครับเฟเนร์บาห์เช่ของกุนซืออย่างโกเซ่มูรินโญ่ครับทำผลงานได้ดีครับในลีกผลงานในลีกสามเกมแรกครับยังไม่แพ้ใครเลยครับและรั้งจ่าฝูงของตารางครับ ส่วนสภาพความพร้อมครับวันนี้จะไม่มีไบโอซายีซามูเอลครับ ที่มีอาการบาดเจ็บครับหมดสิทธิ์ลงสนามแค่รายเดียวเท่านั้นครับ ด้านการจัดทัพครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางอลองแซงแม็กซิแมงครับดูซานทาดิชแล้วก็เซบาสเตียนซีมันสกี้ครับ คอยปั้นเกมร่วมกันและจะคอยสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเอดินเชโก้ครับที่ลงไปสามนัดและยิงไปแล้วสามประตูครับ วันนี้จะได้ลงล่าสกอร์ในเกมในคืนนี้ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอลันยาสปอร์ครับของเทรนเนอร์ฟาติเต็กเกครับ ผลงานในลีกสามเกมแรกในฤดูกาลนี้พวกเขายังชนะใครไม่ได้เลยครับ ส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะขาดเพียงลอยออกุสโตครับที่เจ็บเพียงแค่รายเดียว ด้านการจัดทัพคาดว่าเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ โดยที่แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางโรนี่โลเปสเอเฟชานคาราชาและก็ยูซุฟออสเดมี่ครับที่คอยปั้นเกมร่วมกันครับและจะคอยสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเซคิโอคอร์โดบาครับที่ลงไปแล้วสามนัดและยิงไปสองประตูครับจะได้ลงบู๊กันในคืนนี้แน่ๆครับส่วนการคาดการณ์ในเกมนี้ครับคิดว่าเจ้าถิ่นครับเฟเนบาเช่พวกเขาเป็นทีมจ่าฝูงของตารางครับที่ทำผลงานได้ดีในสามนัดแรกครับยังไม่แพ้ใครแถมเกมล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งบุกไปถล่มลิเซลสปอร์ครับมาได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอลันยาสปอร์ครับผลงานย่ำแย่ครับแข่งไปแล้วสามนัดและยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยครับ เลยคาดว่าวันนี้ครับเฟเนบาเช่น่าจะเปิดบ้านไล่ต้อนเอาชนะทีมมาเยือนได้อย่างไม่ลำบากยากเย็นอะไรครับ ผลสกอร์ที่คาดไว้คือเฟเนบาเช่น่าจะเอาชนะอลันยาสปอร์ได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับ